ล้อมวงเข้ามา อสูรป่า มาเล่าหลอน วันนี้เสนอตอน ผีจ้างหนัง ย้อนกลับไป เมื่อในช่วงเวลาเย็นๆ ของวันหนึ่ง ในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ หน่วยบริการหนังเร่ชื่อดังแห่งหนึ่ง ในตัวจังหวัดอุดรธานี ได้ปรากฏร่างของชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำทั้งชุด เดินตรงเข้ามายังสำนักงานแห่งนั้น และเปิดประตูเดินเข้ามา หยุดยืนอยู่ตรงหน้าของเจ้าของหน่วยหนังเร่ ที่นั่งอยู่ในสำนักงานแห่งนั้น สวัสดีครับ แสงเดือนภาพยนตร์ยินดีให้บริการครับผม เชิญนั่งก่อนครับ ซึ่งเมื่อเฒ่าแก่ เจ้าของหน่วยหนังเร่ ได้เห็นว่า มีอาคันตุกะ ซึ่งน่าจะเป็นลูกค้าเดินเข้ามา ก็ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับลุกขึ้น และเชื้อเชิญให้บุคคลนั้น นั่งบนเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ตรงหน้า ต้องการหนังเรื่องอะไร แนวไหน หนังไทยหรือหนังต่างประเทศ ก็เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะครับ เฒ่าแก่ ยังพูดเชิญชวนต่อ ซึ่งชายวัยกลางคนผู้นั้น ก็ไม่ได้นั่งลงแต่อย่างใด ยังยืนนิ่งอยู่ แต่เขาได้เอ่ยขึ้นด้วยเสียงยานคางขึ้นมา คืนพรุ่งนี้ ให้ไปฉายหนังที่บ้านวังทอง เรื่องอะไรก็ได้ จากนั้น เขาก็ล้วงมือลงไปในย่ามใบเก่าๆที่สะพายอยู่ แล้วก็หยิบเอาถุงกระดาษสีดำใบเล็กๆออกมา แล้วก็ยื่นส่งให้กับเฒ่าแก่ ในนี้มีเงินมัดจำสองพัน และแผนที่ที่จะต้องไปฉายหนังคืนพรุ่งนี้ และรายละเอียดทุกอย่าง ที่คนฉายหนังต้องทำ ข้ากลับแล้วนะ เขาเอ่ยออกมาด้วยเสียงเย็นๆและยานคาง พร้อมกับหันหลังเดินออกไปทันที เท่าแก่ รับถุงกระดาษใบนั้นมาถือไว้อย่างงงๆกับพฤติกรรม มาไวไปไว ของลูกค้าแปลกหน้าผู้ลึกลับคนนั้น เพียงชั่วครู่ ที่เท่าแก่เปิดถุงกระดาษ และก้มลงไปมองดู สิ่งที่อยู่ในถุงใบนั้น แล้วก็เงยหน้าขึ้นมามอง ไปยังหน้าสำนักงาน ก็ไม่เห็นบุรุษลึกลับคนนั้นเสียแล้ว เท่าแก่หนังเร่ชื่อดัง เกาหัวแกรกแกรกยังงุนงง แล้วก็เทของในถุงนั้นลงกับพื้นโต๊ะ ก็ได้เห็นว่า มันเป็นแบงค์ยี่สิบใบเก่าๆซึ่งนับแล้วก็เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทพอดี และยังมีกระดาษเก่าๆ แผ่นหนึ่ง ที่ด้านหนึ่งเขียนเป็นแผนที่ ในการเดินทางไปยังบ้านวังทอง ที่จะต้องเอาหนังไปฉาย ส่วนอีกด้านหนึ่ง มีตัวหนังสือ ที่เขียนด้วยลายมือ ซึ่งอ่านได้ความว่า ต้องฉายหนังให้จบก่อนตีสี่ และต้องออกมาก่อนฟ้าสาง และเมื่อกลับออกมาแล้ว ก็ห้ามหันหลังกลับไปมองโดยเด็ดขาด เช้าวันรุ่งขึ้น เท่าแก่ จึงได้เรียกลุงนบ กับไอ้เด่น พนักงานฉายหนัง ที่ประจำอยู่กับรถ หน่วยที่ยังไม่มีโปรแกรมงานในคืนนี้ เข้ามาหา แล้วก็ชี้แจงถึงงาน ที่จะต้องไปฉายหนังในคืนนี้ให้รู้ แล้วแกก็ยื่นกระดาษ แผนที่ แผ่นนั้นให้กับลุงนบไปอ่าน ซึ่งเมื่อลุงนบ ดูแผนที่อย่างละเอียดแล้ว ก็พลิกมาอ่านอีกด้าน ที่เขียนข้อกำหนดไว้จนจบ แล้วก็เงยหน้าขึ้นเอ่ยกับเท่าแก่ มีอย่างนี้ด้วยหรือครับเท่าแก่ ผมฉายหนังมาก็เป็นนับๆสิบสิบปีแล้ว ยังไม่เคยเจอข้อห้ามอะไรแบบนี้มาเลยนะครับเนี่ย เอาน่าเขามาจ้างแล้ว เรามีหน้าที่ไปฉาย ก็ฉายให้เขาดูไปเถอะ เขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาก็ได้นะ เฒ่าแก่ เอ่ยบอกกับลุงนบ ซึ่งเป็นคนฉายหนังคู่ทุกข์คู่ยาก ที่อยู่กับแกมาตั้งแต่เริ่มต้น ทำธุรกิจหนังเร่ เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้ว ไอ้เด่น เอ็งไปจัดเตรียมดูม้วนฟิล์มหนังกับข้าวของบนรถสิ วันนี้เราต้องไปไกลด้วยนะ หมู่บ้านวังทองที่จะไปเนี่ย มันต้องร้อยกว่ากิโลเชียวนะเอง ลุงนบ หันมาเอ่ยบอกกับไอ้เด่น เด็กวัยรุ่นลูกน้องคู่ใจของแก ครับลุง ไอ้เด่นรับคำ แล้วก็รีบเดินออกไปยังรถฉายหนัง คันประจำของมันทันที ใกล้ค่ำของวันนั้น ลุงนบกับไอ้เด่น ก็เพิ่งเดินทางมาถึง ยังสถานที่ ที่จะฉายหนังกันในคืนนี้ ซึ่งมันเป็นลานดินโล่งๆที่ค่อนข้างกว้างมากแห่งหนึ่ง แต่ทั้งลุงนบและไอ้เด่น ก็ไม่มีเวลาที่จะมาสนใจกับสิ่งรอบข้าง ในขณะนี้ เพราะต้องรีบขนอุปกรณ์ สำหรับการฉายหนัง ลงมาจากรถ และช่วยกันรีบติดตั้งให้เร็วที่สุด เพราะเวลาได้กระชั้นชิดเข้ามามากแล้ว จนในที่สุด ทั้งสองก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ในเวลาไม่นานเท่าไหร่นัก เพราะเป็นงานที่ต้องทำกันทุกวัน จนแทบจะหลับตาทำกันได้อยู่แล้ว ส่วนสาเหตุที่ทั้งคู่ เดินทางมาถึงล่าช้านั้น ก็เพราะว่า ลุงนบนั้นได้ขับรถ เลยทางแยกที่จะเข้ามาที่นี่ ไปจนไกลมากเลยทีเดียว ว่าจะเอะใจ และจอดถามทางกับชาวบ้านแถวนั้น ก็เสียเวลาไปนานโขอยู่ พอเสร็จสรรพ ก็จัดแจงฉายหนังเรื่องแรก ลงสู่จอทันที หนังฉายไปได้สักพักใหญ่ๆไอ้เด่นที่นั่งอยู่ใกล้ๆลุงนบ ก็เอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย ลุง ฉันว่าที่นี่มันดูแปลกๆยังไงอยู่นะ ลุงนบ หันมามองหน้าไอ้เด่น แล้วก็ถามขึ้น มันแปลกยังไงวะ ลุงก็ดูสิ ปกติเราไปฉายหนังที่ไหน ก็จะมีคนมารอดูตั้งแต่หัวค่ำๆแหละ แต่ที่นี่ ยังไม่มีใครมาเห็นสักคน อีกอย่างคือพวกร้านขายของกินอะไรน่ะ ที่อื่นๆก็จะมีกันมาตั้งขายตั้งหลายร้านน่ะ แต่ที่นี่ไม่เห็นมีสักร้านเลยอะลุง ลุงว่าแปลกไหมล่ะ ไอเด่น อธิบายถึงความผิดปกติ ที่มันได้เห็นที่นี่ ให้กับลุงนบได้ฟัง ซึ่งเมื่อลุงนบ กวาดสายตามองไปรอบๆก็เห็นจริงอย่างที่ไอเด่นมันพูด ตอนนี้ที่นี่ มีแค่ตัวเขากับไอเด่นเพียงสองคนเท่านั้น ชาวบ้านเขาอาจจะยังกินข้าวกินปลากันอยู่มั้ง อีกหน่อยก็คงมากันเองแหละ ไม่งั้นเขาจะจ้างเรามาฉายทำไมล่ะ ลุงนบเอ่ยตอบ เวลาผ่านไปจนล่วงเข้าประมาณสามทุ่ม ก็ได้ปรากฏร่างของชายหญิงและเด็กๆจำนวนมาก พากันเดินเข้ามายังบริเวณ ลานดินหน้าจอหนัง แล้วก็นั่งลงดูหนังกันอย่างเงียบๆลุงนบสังเกตเห็นว่า พวกผู้ชายจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำทั้งชุด ส่วนพวกผู้หญิง ก็จะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีขาวทั้งชุดเช่นกัน และที่แปลกก็คือ จะมีการแบ่งโซนการนั่งดูหนังอย่างชัดเจน โดยพวกผู้หญิง จะนั่งอยู่ทางด้านหน้า ส่วนพวกผู้ชาย จะนั่งอยู่ทางด้านหลัง และในระหว่างการนั่งดูหนังอยู่นั้น ก็ไม่มีเสียงคุยกันให้ได้ยินแม้แต่น้อย ที่แปลกมากๆอีกอย่าง ก็คือไม่ว่าจะฉายหนังแนวไหน ไม่ว่าจะเป็นหนังบู๊ล้างผลาญ หรือหนังตลกโปกฮา หรือหนังผีน่ากลัวขนาดไหน ก็ไม่มีเสียงที่แสดงความรู้สึกใดๆเล็ดรอดออกมาจากคนเหล่านี้แม้แต่น้อย ทุกคนต่างนั่งดูหนังกันอย่างเงียบกริบ ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาล่วงเข้ามา ถึงตีสองกว่าๆก็มีชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำทั้งชุด เดินเข้ามาหาลุงนบและไอเด่น ที่นั่งกันอยู่ที่เครื่องฉาย แล้วก็ยื่นซองกระดาษสีมอมอ ใบเล็กๆให้กับลุงนบ พร้อมกับพูดขึ้นว่า นี่เงินส่วนที่เหลือสองพันบาท แล้วตอนนี้ก็เลิกฉายได้แล้ว เก็บข้าวของกลับกันได้เลย และตอนออกไป ก็อย่าหันกลับมามองข้างหลังเป็นอันขาดนะ ข้าไปละ พูดจบ บุรุษลึกลับยามวิกาลผู้นั้น ก็หันหลังกลับ และเดินลับหายไปในความมืด ลุงนบรับซองกระดาษ มาถือไว้ในมืออย่างงงๆแล้วก็เอ่ยบอกกับไอ้เด่น ไอ้เด่น เอ็งลดเสียงลำโพงลง แล้วก็ประกาศบอกคนดูสิว่า มีคนเขามาบอกให้เลิกฉายแล้ว ครับลุง ไอ้เด่นรับคำ แล้วจึงลดเสียงลำโพง แล้วก็หยิบไมค์มาประกาศ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ บัดนี้เราต้องขอยุติการฉายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับบ้าน กันโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณและราตรีสวัสดิ์นะครับ พอสิ้นเสียงประกาศของไอ้เด่น ชาวบ้านทุกคน ต่างก็พากันลุกขึ้น แล้วก็เดินเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ ออกไปจากตรงนั้น แล้วก็ลับหายไปกับความมืดจนหมด ลุงนบกับไอ้เด่น ก็รีบช่วยกันเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างขึ้นรถ พอเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ก็รีบขึ้นรถ ขับออกไปจากตรงนั้นทันที แต่พอออกมาได้สักครู่ ไอ้เด่นที่เก็บงำความสงสัยในความผิดปกติ ของผู้คนที่นี่ไว้เต็มสมอง ก็เอี้ยวคอหันกลับไปดูทางด้านหลัง และแล้ว ไอ้เด่นก็ตกใจจนแทบช็อก เพราะที่ที่เป็นลานกว้าง สถานที่ตั้งจอหนังฉายเมื่อสักพักใหญ่ๆ ที่ผ่านมานั้น บัดนี้ มันเป็นเพียงป่ารกร้าง ที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ และเถาวัลย์ที่รกเรื้อขึ้นอยู่เต็มไปหมด ไอ้เด่นขยี้ตาแล้วก็มองไปอีกรอบ ก็ยังเห็นภาพนั้น ยังเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น ละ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 ลุงลุงลุง ลุงอะหันไปดูข้างหลังสิ ไอ้เด่น ระล่ำระลักบอกกับลุงนบ เสียงสั่นระรัวด้วยความตกใจสุดขีด ลุงนบ ซึ่งกำลังควบคุมพวงมาลัย เจ้าโตโยต้าไดนา รถบรรทุกหกล้อคันเก่งคู่ใจของแกขโยกขยเยกไปตามถนนที่ค่อนข้างขรุขระนั้น เมื่อแกเห็นอาการของไอ้เด่นดังนั้น แกก็มองไปที่กระจกส่องหลัง เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย แล้วแกก็อุทานขึ้นมาอย่างตกใจเช่นกัน ละละรีบไปเถอะลุง เร็ว ไอ้เด่นร้องบอกกับลุงนบ ซึ่งลุงนบที่ตอนแรก ก็ค่อยๆขับแบบขยโยกไปเรื่อยๆนั้น ก็รีบเฉนเกียร์และกดเท้า ไปที่คันเร่งให้จมลงไปอีก เพื่อที่จะรีบออกไปจากตรงพื้นที่พิศวงตรงนี้ ให้เร็วที่สุด รถหนังเร่ ของสองคู่หูต่างวัย พุ่งพรวดไปข้างหน้าอย่างไม่ยี่ระ กับสภาพถนนอีกต่อไป กว่าจะออกมาจนถึงถนนใหญ่ และพบเจอกับหมู่บ้านแรกได้ ก็ปาเข้าไปจนท้องฟ้าสว่างแล้ว ลุงนบ จึงจอดรถที่ข้างทาง และถามชาวบ้านคนหนึ่ง ที่กำลังลุกขึ้นมาหุงข้าว และได้สอบถามดู ก็รู้ว่า เมื่อคืนนี้ไม่มีหนังมาฉายแถวนี้เลย พอลุงนบบอกถึงสถานที่ ที่ไปฉายหนังมาให้ฟังโดยละเอียด ป้าคนนั้น ก็ออกอาการตกใจ และแกก็บอกว่า
อ๋อ นี่คงไปฉายหนังที่ป่าคำชะโนดมาละสิ
เมื่อลุงนบ ได้ฟังดังนั้น ก็ถึงกับอุทานออกมาอย่างลืมตัว
อะ อะไรนะ ป่าคำชะโนด